สารสกัดกัญชาสามารถหามาเสพได้แม้จะผิดกฎหมายค่ะ แล้วก็มาฟังผลกระทบกันที่จะเกิดขึ้นนะคะ ผลกระทบจากสารสกัดกัญชาที่จะเกิดขึ้นต่อพัฒนาการและสมองของเด็กและวัยรุ่นนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ จะทำให้เนื้อสมองของวัยรุ่นและเด็กเนี่ยค่ะน้อยลงทำให้ความจำสั้นนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับอาจารย์นฤดีชลชาติบดีนะคะ อาจารย์จากคณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยนอร์ทกรุงเทพค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของกัญชานะคะ ที่มีผลกระทบต่อเด็กและวัยรุ่นค่ะ ปัจจุบันนะคะ กัญชานะคะเราจะสามารถเจอได้ในทั้งผสมอาหารและเครื่องดื่มอย่างแพร่หลายในท้องตลาดนะคะทำให้วัยรุ่นเนี่ยค่ะสามารถเข้าถึงได้อย่างง่าย สามารถหามาเสพได้แม้จะผิดกฎหมายค่ะ แล้วก็มาฟังผลกระทบกันที่จะเกิดขึ้นนะคะ ผลกระทบจากสารสกัดกัญชาที่จะเกิดขึ้นต่อพัฒนาการและสมองของเด็กและวัยรุ่นนะคะ มีดังนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ จะทำให้เนื้อสมองของวัยรุ่นและเด็กเนี่ยค่ะน้อยลงทำให้ความจำสั้นนะคะ ระดับเชาวน์ปัญญาค่ะสั้นลงนะคะ2นะคะสามารถทำให้เกิดภาวะซึมเศร้าหรือการฆ่าตัวตายได้ค่ะ3นะคะสามารถทำให้เกิดโรคจิตและโรคจิตเภทอื่นๆตามมาได้นะคะ4ค่ะสามารถทำให้เกิดภาวะเครียด ภาวะวิตกกังวล แล้วก็อาการแพนิคได้ค่ะ5นะคะเสี่ยงต่อพฤติกรรมที่ทำให้เกิดความเสี่ยงค่ะ เช่น การพลัดตกจากที่สูงนะคะ การเกิดอุบัติเหตุจากการจราจรค่ะ หรือเกิดจากการมีเพศสัมพันธ์โดยไร้การป้องกันนะคะ มีความเสี่ยงในการที่จะทำให้ตั้งครรภ์ค่ะ6นะคะ มีพฤติกรรมเสี่ยงกับกลุ่มเพื่อนที่มีพฤติกรรมก้าวร้าวเกเรนะคะทำให้ผลการเรียนของเรานะคะ ลดลงทำให้เราต้องออกจากโรงเรียนกลางคันค่ะ7นะคะ เมื่อเราเนี่ยเสพกัญชาจนติดแล้วนะคะ จะทำให้เรานะคะจะหมกมุ่นกับการหากัญชามาใช้ทุกวันนะคะ ไม่สนใจสิ่งแวดล้อมหรือกิจวัตรประจำวันอื่นๆเลยค่ะ8นะคะก็คือผลกระทบต่อร่างกายนะคะ จะทำให้เรามีอาการปากแห้งคอแห้งค่ะ แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนท้องผูกนะคะ และที่สำคัญนะคะจะทำให้ระบบประสาทส่วนกลางอัตโนมัติของเรานะคะทำงานผิดปกติค่ะสามารถทำให้เรานะคะหมดสติได้ค่ะ เราทราบถึงผลกระทบต่อด้านสุขภาพร่างกายของเราแล้วนะคะ ต่อไปเราจะมาฟังในเรื่องของประโยชน์จากกัญชานะคะกัญชานะคะ ปัจจุบันมีงานวิจัยรองรับนะคะ ว่ากัญชาค่ะมีประโยชน์มากมายสำหรับผู้ป่วยที่ได้รับสารเคมีบำบัดนะคะ ในกลุ่มผู้ป่วยมะเร็งค่ะ ช่วยในการต้านอาการคลื่นไส้อาเจียนนะคะ และสามารถช่วยเพิ่มความอยากอาหารค่ะ สามารถนำมาใช้ในผู้ป่วยที่เป็นโรคลมชักโรคพาร์กินสันค่ะ แล้วก็สามารถนำมาใช้ในโรคต้อหินได้นะคะ แล้วก็ลดความดันลูกตาค่ะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ การที่จะใช้สารสกัดจากกัญชานะคะ แนะนำว่าควรให้อยู่ในความดูแลของการรักษาของแพทย์นะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ กัญชามีทั้งประโยชน์และโทษนะคะ เราควรใช้ในปริมาณที่พอดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ที่ NBU Channel ใน EP ต่อไปค่ะ